สวัสดีทุกคนนะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel ของ V3 World กันอีกแล้วนะทุกคน คลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์บน Instagram นะ 2022 เราจะมาอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยทุกคน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวิธีการจะเป็นอย่างไรนะทุกคน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ให้คลิปนี้ถึง 10 ไลค์ด้วยนะทุกคน โอเค ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะทุกคน ก็ให้ทุกคนเข้ามาหน้าตาของ Instagram นะทุกคนจะหน้าตาประมาณนี้นะ แล้วก็เข้ามาตรงรูปโปรไฟล์ของเราหรือว่าหน้าหลักของรูปโปรไฟล์ของเรานะ ก็พอเข้ามาแล้วจะเจอคำว่าแก้ไขโปรไฟล์นะทุกคนทำการคลิกตรงคำว่าแก้ไขโปรไฟล์ไปได้เลย โอเคทุกคนเมื่อคลิกแก้ไขโปรไฟล์แล้วจะเจอคำว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะโอเคก็ทำการคลิกเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้เลย เป็นตัวหนังสือสีฟ้าๆนะทุกคนก็ทำการคลิกเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไปได้เลย โอเคทุกคนเมื่อคลิกเปลี่ยนรูปโปรไฟล์มาแล้ว จะเจอคำว่าลบรูปภาพปัจจุบันออกนะ ถ้าทุกคนไม่อยากจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์และไม่อยากจะให้มีรูปโปรไฟล์เลยก็ทำการลบรูปภาพปัจจุบันออกได้เลยนะ ก็จะเป็นหน้าเหมือนหน้าโปรไฟล์สีขาวๆนะประมาณนั้นนั่นเอง โอเคนะ อันที่2ก็คือนำเข้าจาก Facebook นะ ก็คือเราจะใช้โปรไฟล์เดียวกับ Facebook นั่นเองนะ ถ้าเราอยากจะใช้โปรไฟล์ Facebook แล้วก็ Instagram เนี่ยให้เหมือนกันก็สามารถเลือกอันนี้ได้นะทุกคน โอเค อันที่3ใช่ไหมก็คือการถ่ายภาพนะ ถ้าเราอยากจะถ่ายภาพณตอนนี้นะมาใช้เป็นหน้าโปรไฟล์ของ Instagram เนี่ยก็สามารถกดเลือกตรงคำว่าถ่ายภาพได้เลย โอเคนะทุกคน ส่วนอันที่4ใช่ไหมอันสุดท้ายก็คือเลือกจากคลังนะทุกคน ถ้าทุกคนอยากจะนำรูปภาพจากแกลเลอรี่ของเราเนี่ยมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เนี่ยก็สามารถเลือกจากคลังได้เลยนะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะว่าจะเลือกแบบไหนนะ สามารถไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันตามใจชอบได้เลย วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ V3 World แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะทุกคน ตามไปชมวิวสวยๆที่เราถ่ายมาฝากกันนะ บ๊ายบาย